สำหรับดวงดาวในช่วง เก้า พฤศจิกายนไปนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเป็นมหาจักรนะคะ มีกำลังโลดโผนไม่ธรรมดาส่งผลดวงชะตาสุดขั้วเรื่องใดบ้างสำหรับชาวพิจิกและชาวพฤษภนะคะ ชาวพิจิกรับฟังต่อจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนชาวพฤษภรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ ห้าจุดหนึ่งเก้า เป็นต้นไปนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะคะ ด้วยมาตรฐานเป็นมหาจักรนะก็คือโลดโผนไม่ธรรมดานะคะ ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์นะ แล้วก็ในช่วงเดียวกันนะคะ ก็จะมีดาวหลายดวงนะไปรวมตัวกันอยู่ที่ตัวตนของชาวพิจิก ส่งผลกับเรื่องเงินทองนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ติดต่อเยอะขึ้นนะคะ หรือว่ามีเหตุนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินก้อนนะคะ เงินใหญ่เงินเยอะนะ หรืออะไรที่เป็นเชิง เกี่ยวข้องกับการจัดการงบประมาณทางการเงินที่เป็นจำนวนมากก็ได้นะ เรียกว่ามันจะมากกว่าปกติที่เคยทำมานะ เนื่องจากความเป็นมหาจักรเป็นกำลังที่บ่งบอกว่ามันไม่ธรรมดาไม่ปกตินะ มันเยอะกว่าเดิมนะคะ สำหรับดาวศุกร์จะเป็นเจ้าเรือนเรื่องของปัตตนิด้วยนะ ช่วงนี้ก็จะมีเหตุนะคะ คู่ครองมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะ บางครั้งก็เป็นกิจกรรมทางธุรกิจมีผลกำไรร่วมกันนะคะ รวมทั้งระมัดระวังเรื่องมีคนมาเกี่ยวข้องทางการเงินด้วยนะ ไม่ว่าจะหยิบยืมนะคะ หรือไปเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นนะ เนื่องจากดาวศุกร์ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย ดังนั้นเป็นความรั่วไหล เป็นการใช้เงิน เป็นรายจ่าย หรือเป็นเรื่องของการเกี่ยวข้องกับคู่กรณีก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นช่วงนี้ชาวพิจิกนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะที่สุดขั้วโลดโผนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะได้มากจ่ายมากนะ หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณจำนวนเยอะส่งผลให้เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องการบริหารการจัดการต่างๆ ดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะ ไปรวมอยู่ในตัวตนนะ เรียกว่าจะสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรง ก็มีทั้งคู่มิตรก็มีนะคะ แล้วก็ดาวไปกระตุ้นเรื่องของดาวพระเกตนะ ส่งผลช่วงนี้ปุบปับฉับพลันได้นะ ในจังหวะรับเงินรับทองนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นช่วงที่ดาวกัมมะนะคะ จะโคจรตามมาทับลัคนาในช่วงหลังวันที่ สิบหก นะ ก็คือครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนไป เรื่องงานการต่างๆค่อนข้างโดดเด่นนะ ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องนะคะ กับคู่ค้าคู่สัญญาที่มีความน่าเชื่อถือนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงการติดต่อที่เป็นทางการนะคะ อะไรที่เป็นเชิงติดต่อสื่อสารจะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ รวมไปถึงเรื่องงานด้วยนะ ในช่วงก่อนวันที่ สิบหก นะ จะดูเหมือนไม่ค่อยคืบหน้าหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการงานเนื่องจากดาวมีกำลังเป็นนิจนะคะ โดยเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ ครึ่งเดือนหลังก็จะส่งผลบรรยากาศการงานเปลี่ยนแปลงไปนะ เรียกว่าจะเป็นช่วงที่การงานมีโอกาสดีขึ้นนะคะ อะไรที่เป็นเชิงเกียรติยศชื่อเสียงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการแก้ไขปัญหาลุล่วงทางการงานก็เป็นได้เหมือนกันนะ ในช่วงครึ่งหลังไปแล้วนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมประเภททางไกลนะคะ ต่างประเทศนะ หรือเงินที่มีแนวโน้มนะ หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับต่างจังหวัดเดินทาง ก็มีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินก้อนนี้ได้นะ เนื่องจากดาวศุกร์นะคะ ก็คือเงินที่มาจากทางไกลนะคะ อะไรที่เป็นเชิง เบื้องหลังงานออนไลน์ก็เป็นได้เหมือนกันนะ รวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิง การงานประเภทยุ่งยากสลับซับซ้อนนะที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะคะก็อาจจะเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งรายได้งามในช่วงนี้นะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะเป็นมหาจักรนะดังนั้นในเชิงเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับเงินทองผลประโยชน์นะหรืออะไรที่หวังในเชิงก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองนะคะเป้าหมายทางการค้านะหรืออะไรที่เป็นเชิงผลประโยชน์ช่วงนี้มันจะต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะเนื่องจากความเป็นมหาจักรก็คือคุณต้องทุ่มเทนะคะหยิบจับทำหลายสิ่งนะแต่ต้องลงมือทำนะเสียเหงื่อเสียเวลานะคะหรือใช้เวลาโฟกัสทุ่มเทกับสิ่งที่กำลังอยากได้นะถึงจะได้มานะเนื่องจากดวงดาวไม่ได้เป็นประเภทราชาโชคซึ่งมีมาเองนะดังนั้นช่วงนี้นะคะชาวพิจิกที่กำลังหยิบจับกิจกรรมที่ยากนะหรือการแข่งขันสูงหรืออะไรที่เหนื่อยนะคะก็ถือว่าหากทุ่มเทนะคะหรือใส่กำลังใส่ความสามารถลงไปอย่างเต็มที่ก็มีโอกาสได้หยิบจับรับเงินนะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังไปเนื่องจากดาวหลายดวงก็มาส่งผลดีในการทับลัคนาชาวพิจิกนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะจะเกี่ยวพันกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์แหล่งที่มาทางการเงินของชาวพิจิกนะคะไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมนะหลังจากนั้นก็จะย้ายภพเรือนนะคะเข้าสู่ภพเรือนอื่นและมีกำลังที่ไม่เป็นมหาจักรแล้วนะดังนั้นเป็นห่วงเวลานะคะที่เรื่องเงินทองของชาวพิจิกเหนื่อยแต่มีโอกาสสำเร็จนะคะรวมไปถึงการสำเร็จแบบก้าวกระโดดทางการงานการค้าการเงินผลประโยชน์ก็มีโอกาสได้เหมือนกันในช่วงก่อนจะสิ้นปีนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะดาวศุกร์มีกำลังโลดโผนสุดขั้วไม่ธรรมดาในขณะที่ดาวตัวตนก็คือเรื่องเรี่ยวแรงกำลังกายกำลังใจนะคะมีกำลังไม่ค่อยดีนะช่วงนี้หากอาจรู้สึกท้อแท้เบื่อเซ็งหรือว่าไม่มั่นอกมั่นใจในตัวเองนะพยายามปลุกปลอบกำลังใจนะคะหาจุดที่มันเป็นความหวังนะหรือมองโลกในเชิงบวกก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีกำลังใจต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่บุกบั่นฝ่าฟันสู้แล้วรวยสำหรับชาวพิจิกนะคะขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการสำหรับชาวพิจิกพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวพฤษภนะคะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะด้วยกำลังดวงดาวนะที่ถือว่าลดผลไม่ธรรมดานะเนื่องจากความเป็นมหาจักรนะคะดาวศุกร์โคจรตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนถึงห้าธันวาคมนะเป็นช่วงเวลาที่ ชีวิตของชาวพฤษภนะคะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของมรณะนะคะคำว่ามรณะนะก็คือเป็นเชิงเปลี่ยนแปลงได้นะคะเรื่องความเปลี่ยนแปลงเรื่องของการ เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของต่างประเทศต่างชาติก็ได้นะหรือชีวิตช่วงนี้นะคะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่อง การจบลงจบวาระนะความเจ็บป่วยสุขภาพก็ได้นะเป็นความหมายเชิงประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะความโดดเด่นของกำลังดวงดาวก็คือดาวศุกร์นะช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวตนและเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ มีลักษณะเหน็ดเหนื่อยนะกับเรื่องการปรับตัวต่างๆนะบางครั้งเป็นภารกิจหน้าที่ของชาวพฤษภนะคะที่ มากที่เยอะในการจัดการเรื่องงานการต่างๆให้สำเร็จเสร็จสิ้น เป็นช่วงที่แก้ไขปัญหาเยอะก็ได้นะ แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นก็คือทำสำเร็จนะ เนื่องจากอริไปอยู่ในมรณะนะคะ ก็คือแก้ไขปัญหาผ่านพ้นนะ งานการบางอย่างที่รับผิดชอบอยู่เป็นจังหวะที่ปิดจบลงตัวพอดีนะคะ เรื่องการเดินทางก็ได้นะ ช่วงนี้จะมีการเดินทางมากนะ บางท่านก็เดินทางเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อทำภารกิจ อาจเป็นเชิงปริมาณก็คือเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นะ มีเรื่องให้ทำหลายสิ่งนะ หรือเป็นเชิงระยะทางไกลๆมากก็ได้ ไกลกว่าปกตินะ เดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ สำหรับสิ่งที่ระวังด้วยก็คือดาวตัวตนไปมีกำลังลดผลอยู่ในภพมรณะ ก็คือเรื่องทางสุขภาพนะ ช่วงนี้บางทีมันเป็นเรื่องของตัวเราด้วยก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ใครอยู่ในแวดวงเรื่องประกันชีวิตนะ เรื่องอะไรที่เป็นเชิงเจ็บป่วยรักษาโรคนะคะ การพลัดพรากต่างๆนะ ก็ถือว่ามันอาจจะมีงานเหล่านี้เข้ามามากนะ เป็นงานที่เหน็ดเหนื่อยต้องลงไปหยิบจับทำด้วยตัวเองนะ หรือหากไม่ได้ทำงานแนวนี้นะ ก็ระวังเรื่องสุขภาพคนใกล้ตัวตัวเราหรือคนในครอบครัวนะคะ สำหรับดาวหลายดวงนะ ช่วงนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องปัตตานีด้วย ก็คือเล็งลัคนาชาวพฤษภนั่นเองนะคะ ก็มีดาวเรื่องเงินด้วย ช่วงนี้ก็จะมีจังหวะ เกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญานะ บางครั้งก็เป็นเรื่องการติดต่อสื่อสารนะ ที่อย่างที่บอกก็เป็นเรื่องทางไกลก็ได้ หรือว่าเป็นช่วงที่จะมีการเงินการทองมาจากเรื่องของลูกค้าหุ้นส่วนนะ เช่นการติดต่อเยอะหน่อยหรือแก้ไขปัญหาหรืองานการมีเข้ามา มีเหตุให้ต้องได้รับเงินนะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวพุธเล็งลัคนานะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน มีเรื่องโปรเจกต์โครงการใหม่ๆเกิดขึ้น นอกจากนี้ภารกิจลูกหลานบริวารก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชาวพฤษภโดยตรงได้ ไม่ช่วงนี้บางทีเป็นภารกิจทั้งครอบครัวครัวเรือน เรื่องเงินทอง เรื่องแก้ปัญหานะ หรือแม้แต่เรื่องราวต่างๆที่มีเข้ามาให้หยิบจับหลายด้านหลายทางนะคะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ดาวประจำตัวนะ ก็คือเกี่ยวข้องกับตัวตนโดยตรงนะ ช่วงนี้ต้องถือว่ามีเหตุนะคะ ให้ต้องออกแรงใช้กำลังหรือว่าไปหยิบจับทำหลายสิ่งด้วยตัวเองนะ เนื่องจาก ดาวเป็นมหาจักรก็คือต้องไปทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยเสียเหงื่อเสียเวลานะ ถึงจะสามารถสำเร็จลุล่วงกับเรื่องราวต่างๆนะคะ เป็นจังหวะการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดก็ได้ ก็คืองานบางอย่างมันยากหรือว่าต้องพัฒนาค่อนข้างมากช่วงนี้ หากทำสำเร็จผ่านพ้นได้ก็มีโอกาสได้รับเงิน เนื่องจากดาวการเงินก็โคจรมาเล็งลัคนาในช่วงนี้ด้วย สำหรับชาวพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนไปดาวอาทิตย์ก็โคจรมาเล็งกับดาวพฤหัสนะ ซึ่งเป็นดาวรับผลนะคะ ก็มีจังหวะเรื่องของการได้สินทรัพย์ก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินบ้านรถนะคะ สินทรัพย์ขนาดใหญ่อะไรที่หมายปองในเชิงมูลค่าสูงๆก็เป็นได้ เนื่องจากก่อเกิดคู่มิตรใหญ่เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพันธุนั่นก็คือเรื่องราวเหล่านี้บางท่านอาจใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของ สินทรัพย์นะเราก็ได้เป็นข้าวของมานะคะได้เงินก้อนจากผลิตภัณฑ์บริการประเภทเกี่ยวข้องกับบ้านช่องบ้านเรือนอสังหาริมทรัพย์หรือบางท่านก็ไปเกี่ยวกับแวดวงยานยนต์ก็ได้เรียกว่ามันเป็นจุดเหนี่ยวนำในความหมายพันธุนำมาซึ่งเรื่องเงินทองและลาภผลนะคะสำหรับชาวพฤษภนะช่วงนี้ดวงดาวก็จะส่งผลโดยตรงกับตัวตนก็คือเป็นความสุดขั้วกับภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะรวมทั้งต้องระวังในเรื่องอริด้วยเพราะอริก็จะมาเป็นมหาจักรนะก็คือเรื่องคู่แข่งเรื่องศัตรูนะคะเรื่องอุปสรรคนะที่มาขัดขวางทำให้เราบางที จะได้เงินได้ทองจะได้โอกาสบางทีก็ต้องผ่านเรื่องอุปสรรคความเหน็ดเหนื่อยการแก้ไขปัญหาจากคนที่ไม่พึงประสงค์ไม่หวังดีได้ด้วยนะคะเป็นจุดที่อาจจะเกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตให้ต้องตัดสินใจให้เลือกหรือว่ามีเหตุนะให้เราเนี่ยต้องปรับตัวค่อนข้างมากได้เนื่องจากอิทธิพลปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ในเชิงการงานกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะแต่ด้วยองค์ประกอบดาวอื่นๆนะก็เชื่อว่าชาวพฤษภก็น่าจะได้ผลประโยชน์ได้ลาภได้ผลจากเรื่องความเหนื่อยความยากนะรวมทั้งสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ ขอให้ได้หยิบจับรับเงินก้อนนะแล้วก็สิ่งที่ทุ่มเทในช่วงนี้นะคะขอให้ได้คุ้มค่าเหนื่อยนะรวมทั้งอะไรที่มุ่งหวังนะคะหรือตั้งใจไว้ก็ขอให้สมดังใจนะในก่อนสิ้นปีนี้นะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ